สวัสดีสมาชิกทรรศนะเซียนเอกของนะครับ วันนี้พบกับผมเหมือนเดิมเช่นเคยนะครับ วันนี้มีฟุตบอลให้เลือกลุ้นหลายรายการนะครับ ในคู่ในรายการวันนี้มองไปที่เกม ฟุตบอลยูฟ่าแชมเปี้ยนลีก สองพันยี่สิบห้า ถึง สองพันยี่สิบหก รอบลีกเฟส นัดแรก คู่ระหว่าง แอตเลติกบิลเบา เปิดบ้านต้อนรับการมาเยือนของ อาร์เซนอล มาด้วยทางฝั่งเจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบานะครับ ผลงานล่าสุด เปิดบ้านแพ้กับอาราเบส ศูนย์ต่อหนึ่ง ในเกมลีก สถิติห้านัดหลังสุด ชนะ สาม แพ้ สอง ทางฝั่งทีมเยือนอาร์เซนอล ผลงานล่าสุด เปิดบ้านเอาชนะนอตติงแฮมฟอเรสต์ สามต่อศูนย์ ในเกมลีก สถิติห้านัดหลังสุด ชนะ สี่ แพ้ หนึ่ง การจัดทัพวันนี้เจ้าบ้านแอตเลติกบิลเบามาในระบบ สี่ สอง สาม หนึ่ง หน้าเป้าทรง มาโลอัน ซานาดี เติมเกมรุกด้วย อเล็ก เบเลนกา อินยากี้วิลเลียม โรเบิร์ต นาวาโร มิดฟิลด์ตรงกลางวาง ลูอิส กาลาเลตา มิเกล เจลเลคิซา คู่เซนเตอร์ ไอตอร์ ปาเรเดส จับคู่กับ ดานี่ วีวาน แบ็กซ้าย ยูรี่ เบซีเซ่ แบ็กขวา เคซุส อาเลโซ ผู้สาวตัวก็จะเป็น อูไนซิมอน ทางด้านทีมเยือนอาร์เซนอลมาในระบบ สี่ สาม สาม สามประสานในลูกส่ง วิกตอร์ gyokeres เอเบเรซี่ เอเซ่ มาดูเอเก้ คุมเกมเลนกลางวาง มาติน ซูบิเมนดี้ เดคันไรท์ มิเกล เมริโน คู่เซนเตอร์ กาเบรียล มากันเยส คริสเตียน มอสเกล่า แบ็กซ้าย คาลาฟิออรี่ แบ็กขวา ยูเลียน ทิมเบอร์ ผู้สามตัวก็จะเป็น ดาบิด ลายา คู่นี้ก่อนเกมเขาให้อาร์เซนอล บุกมาเหนือกว่าเล็กน้อยนะครับ เกมล่าสุดที่เจอกัน อาร์เซนอลเอาชนะ สามต่อศูนย์ ทัศนะของคู่นี้ผมมองว่า แอตเลติกบิลเบา ได้เปรียบที่เล่นในบ้าน แต่ศักยภาพศักยภาพนักเตะ ยังเป็นรองอาร์เซนอลอยู่ ส่วนทางอาร์เซนอล มาเยือนด้วยความมั่นใจ ความพร้อมมากกว่า น่าจะดีพอ ที่จะบุกมาเก็บชัยไปได้ในที่สุด สกอร์ที่คาด อาร์เซนอลบุกชนะ หนึ่งประตูต่อสอง อย่าลืมติดตามช่องผมนะครับ ไว้พบกันใหม่ สวัสดีครับ